ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้มีมวลอากาศเย็นปกคลุมบ้านเรานะคะทำให้อุณหภูมิลดลงในหลายพื้นที่ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคม อากาศจะกลับมาร้อนถึงร้อนจัดกันอีกครั้ง และช่วงปลายเดือนต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนด้วยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะ อุณหภูมิลดลงค่ะ โดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของภาคอีสาน ส่วนภาคอื่นๆอาจจะเย็นลงไม่มากนะคะ เย็นช่วงเช้าและตอนกลางวันก็กลับมาร้อน บริเวณภาคใต้และอ่าวไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น คลื่นลมแรงขึ้นบ้าง สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้ด้วยนะคะ จากนั้นช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ มีการคาดการณ์ว่าเมฆฝนมีน้อย ท้องฟ้าโปร่ง อากาศจะเริ่มกลับมาร้อนถึงร้อนจัดกันอีกครั้งนะคะ และต้องระวังพายุฤดูร้อนในช่วงปลายเดือนประมาณ ยี่สิบแปด มีนาคมต่อเนื่องไปจนถึง สาม เมษายน เพราะว่าช่วงนั้นค่ะจะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะคะ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะ และฝากติดตามข่าวสารกับ TNN Earth ได้ผ่านทุกช่องทางข้างล่างนี้เลยค่ะ